อุ้ยเล่ละบ่าว
อันเด
นี่
พี่น้อง ก็เป่งน้ำไหลมานี่ก็ดูมอยู่แล้วมึง
นี่เด้นี่ นี่ มันอ่ะ นี่
งามเนาะ ไอ้ปลาเข็งยังบ่ลง ลงของเล่น นี่กลาง กลางดัง
บรรยากาศตอนเช้าๆ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า เบิ่งแหน่ ฝนลงปอยๆ อันที่แนมไปนะ มันเป็นฝนเด้หา บ่แม่นเป็นหมอกเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า สาววันสิพาทุกคนไปยามโต่ง เอ้า มื้อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง ตอนเฮานั่งหลิ้นไลฟ์สดนะ ฟ้าเหลื่อม เพราะอิหยังบาดมันเอาลงมาเบิ่งอยู่ลุ่มดู
หมากินหัวมันเฮ้ย
ทุกคน บ่แม่น เจ้าอย่าเพิ่งปงทางมือหั้นนะ มื้อนี้ปลาค่อก็เหลือเท่านี้
ใช่ละ หมามันกินหัวมันเนาะ
โอ้ หมาก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
ปะ เฮาสิพาทุกคนลงไปยามเบิ่งโต่งเนาะ เมื่อคืนนี้นะฝนตก มันกะ คันถามว่าแฮงบ่ มันมาเป็นบาดนะ มันแฮงอยู่บาดหนึ่งเนาะ เหลือ หลังจากนั้นมันก็เป็น
สังเกตน้ำ ตะกี้มันแห้งหมดเลย
ตกริน นี่ เบิ่งแหน่ ใยแมงมุมกลางด่างแถวเขานะทุกคน
ปกติมันแดดได้คันแมงในกลาง
เออ อีพ่อบอกว่ามันสิแดด เห็นบ่นี่
มันหักพายุมันเข้าถึงเลยบ่มี
เป็นทั่วไฮ่เลยนี่
เก้าในแมงในกลางด่างแดด
นี่ ข้าวนะเริ่มสุกเริ่มเหลืองหมดแล้ว เบิ่งในทางบ้าน ฝนกำลังลงปอยๆ พี่น้อง บรรยากาศดีดี แต่แนมตัดภาพมาที่หนทางย่างลง <laughs> บ่อยากดีปานใด เบิ่งในทางนั้นนะ ฝนน้อยกำลังลง พากันลงไปยามโต่ง อีพ่อกับสาวบุญนะ บ่าวนะสิลงไปป่านคันแทนาบ่ คันหนาหลีขาดคือจังวะ พอคันเฮาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดบ่ได้บ่ ข้าวเหมา
เฮ็ดได้เฮ็ด
เพราะว่าข้าวน่ะ มันพอเหมาแล้วเด้พี่น้อง นะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ โอ้ มันบ่อยากโฟกัส ข้าวนะพอเหมาแล้ว เฮ็ดข้าวเหมาก็ได้ ทุกๆ ปีนี่คือเฮาจะเฮ็ดข้าวเหมาก่อนเกี่ยวข้าวอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าปีนี้พังเบิ่ง ลองถามเบิ่งอีแม่ก่อน ถ้าอีแม่โอเคตกลง ว่าให้เฮ็ด แล้วก็เลยว่าอันอยากนัดชวนกันกับเขาเจซีเฮ็ด แต่กี้ว่าสิเมือตลาดเช้าเลยนี่ค่ะ ฝนรินแบบนี้คือสิบ่มีผู้ใดมาขาย ทางออกไปปากซ่องคือสิเปื้อนเนาะ ว่าสิเมือสวรรค์อยู่มื้อนี้ สิได้เลื่อนอีกแล้ว ฝนตกจั่งซี้หะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าปลาสิลงดีบ่ สะบุญย่างก่อนละบ่ ข้าวนะฝนได้ห้ำคู่คน ของผู้ใดก็กำลังออกนี่ ของน้าสาวกำลังหัวส่องหัวดำอยู่ กำลังส่องขยา อันที่มันมุมๆแนมไปคือข้าวออกเด้พี่น้อง ข้าวมันกำลังสีเนาะ ว่าสิบ่ไปหาเห็ดได้มื้อนี้ แต่ละบ่าวผัดว่าอันสาวดำลาวเก็บเห็ด เมือย้านชวนอีแม่ไปเลาะอยู่ คันว่าสิบ่ไปป่าเฮา
ใช่บ่อนเขาบอกว่าเก็บบ้านหนึ่งจ้ะ
บ่ คันว่าในหัวอันแม่เฒ่าเขียวมันคนละบ่อน ไปหาแต่แถวไกลๆ โคกเจ้าของยังทันได้แบบออกเนาะ กำลังเริ่ม
บัดเมื่อนะเขียวก่อน
ตะกี้เหลืองๆ แดงๆ เนาะ
โอ้ ว่านหัวมันให้กระเตกไปเขาเป็นน้ำมัน
ปลามันหลุด
แถวนี้คือบ่สิบ่ได้เกี่ยวเนาะ มาแต่สิไปเลาะเบิ่งเลย
บรรยากาศบ้านนายามเช้าทุกคน มันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อากาศเย็นๆ สดชื่น หายใจได้เต็มปอด ป๊าด ทางนั้นฝนขาวจักจานเห็นปะ พี่น้องเบิ่งมีแต่ใยแมงมุมในบ่อนเขาหั้นเนาะ มันกลางด่าง ฮอดมื้อใดพ่อ แล้วพายุมันฮอดเขาฮอดมื้อใดบัดนี้เขาใหม่ อย่าว่านะจนเบิดเดือนนี้ เมื่อวานนี่น้าบ่าวใส่เบ็ดปลานะ ได้อยู่ ลาวว่าลาวบ่ได้ไปยาม ว่าสิไปนำลาวคักๆ พอดีไปนั่งหลิ้นไลฟ์สดเลยบ่ได้ไปทุกคนเอ้ย มันขาดอันนี้บ่น้าบ่าว มาจิกท่อแล้ว น้ำก็เต็มหนองบัว ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ทุกคน เบิ่งคะน้ามันเปื่อย ฝนตกตลอด เด้ น้ำก็ไหลแฮงอยู่เด้ ไหลโจกๆ อยู่ หากจักสิมีจักโตดอก เพราะน้ำมันหากะฮอดหว่างเช้านี่เนาะ มัน
ใส่เบ็ด
ใส่ไปละบ่ สิไปใส่นำ
ใส่
โอเค
สวยถึงว่า
คันแดดออกพุ้นแหละเฮาว่า ลงแล้ว ปลาค่อปลาซิว
สบายดีพี่น้อง เขาก็คืนพี่น้องมานอนต่อรีนอนไปนอนมาเป็นรับ
จ้า
ลงรับเมื่อว่าแจ้งง่าย
<laughs> จะลงมาแต่เที่ยงคืนพุ
ลงมาฝนเช้าขึ้นพร้อมกันกับลุงแล้วก็ลงมาใหม่
อ๋อ
เต้นคืนลงมาเต้นคืนตาตีตาตี
เพราะว่ามันขึ้นง่ายเนาะ
เฮ็ดสูตรใหม่ก็ปีนาน เฮ็ดรีบพักกัน เรื่องบ่
โอ้ โอ้ มันสิฮอดตอนที่เฮายกแล้วเนาะทุกคน รุ่น
เฮ็ดลีสูงกับมือกล้องเตี้ยโอ้
<laughs> อุ้ยเล่ละบ้าว
ฮันเดฮันเด จะน่าก็เป้งน้ำไล่มานี่ก็
นี่ทุกคน
รู้มอยู่แล้วมึง
นี่เด้นี่ นี่ มันอ่ะนี่
ไปงามเนาะ ไอ้ปากเค็งยังมาลงลงของเล่น
ปลาซิวกำลังอยากลงมึงที่หา เอาตั้งไหมสบุญ นี่ทุกคน
ปลาดุกเด้อยังมาลง
ป่าเนาะสดๆเลยทุกคน
ขึ้นได้ตัวเดียวเนาะ
นี่เขาลงมารอบลำนะปลาดุกเลยเต็มอยู่นี่นะ
ปลาซิวกำลังอยากลงเนาะกับปลาข้อพอดีเอามาอุเลยนี่
มันจะเบิดพ้นแล้วกันเฮ็ดปลาดุกปลาคอขึ้นมานี่
เราเข้าได้บ่
นี่แกนี่
เด้
สบุญ เดี๋ยวสบุญสิเป็นคนตักแหน่ทุกคน เอาบโลดปลาซิวเสือเหี่ยออกหน่อยเด้อ
ถ้าแม่นบ่เต้นคืนนี่ลายอยู่ได้ปลาคอน
กูเพิ่นกับบ่โพสไว้โอ้พี่น้องปองไป
ผมว่าไอ้นั่นได้สองโตสัตว์เจ้า
ลองมันเต้นออกเด้อ
เนี่ยไปลงมายา
อ๋อ บ่ได้
บัดถามเลยเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดลีนเอาแยงไปรัดในปากท่อทั้งอันนี้นะโอ้ยตัวออกโลดว่าแค่ตัวบ่ได้กินว่ะ
อ๋อมีกุ้งนำบ่ได้ลอยไปยามห้องอัน ของปลาแหลเนาะ
เราลงมาตัวแยงลงลักมันก็ขึ้นอยู่ที่
แม่นบ่ ได้บ่ของเรา
จักแหละ ได้บ่
เขาบ่ได้ดอกปลาใหญ่กันได้ก็ได้แต่ปลาน้อยยังแมวบ่มากินปลาคออยู่นี่
หากินอยู่
แม่นแล้วนี่แมวแล้วนี่
หากินอยู่ทางคุณเก็บลงมา
เด้พี่น้อง
แมวป่า
กินแต่หัวนี่แมว
ฮะ
กินแต่หัวนี่แมว
แมวบ่
ถ้าแม่นว่ามันแดดๆนี่สวยๆประมาณ 8-9 โมงนี่มาเนาะนั่นปลาซิวนะสิลงเนาะนะบ่าว นี่ทุกคน นี่
แพ้ลงน้ำก็เป่งลงมาโลดเด้อ
มันพอปนเช้าจ้า
แพ้ลงน้ำเป่งโลด
ปนสนามหลายๆ
ไม่ได้เชาะครับผมแดดเทิง
เดี๋ยวมันเต้น
เป็นกับเป็นอะไรแล้วมันล่นอยู่แล้ว
บรรยากาศอยู่หลังลีเบิ่ง นี่น้ำในห้องมันก็ไหลตลอดพี่น้องเพราะมันออกแต่ลีเฮาเนาะนี่ อันนั้นกินหัวมัน
เออ แมวนี่กินแต่หัวเนาะ
ปะ เมือ เออ เมื่อคืนจะลงมาเผาติพ่อกันนะบ่าว
โอ้ย มาฮอด 12 โมง คนเข้าตรงนี้
เฮาเห็นอยู่ไฟลงมาตอนนั้นประมาณ 9 โมงบ่ลงไป
จ้อง
8 โมงกว่า
จ้อง
ปะปะ ขึ้น สิขึ้นทางนั้นบ่
นี่ทางเก่าอยู่นะ
ปะปะ
มันบ่เปื้อน
ตูก มันต้องเฝ้าเนาะ ย่านคนลักแน่ แล้วก็ย่านลี้ไปได้พี่น้อง
เห็นแมวอยู่นี่ ตาเขียวมาก มาก เลี้ยงเล่น
เลือดคน
ได้ถือมีของมาไว้นะ
เลื่อนเขาใน
มันคือของน้ำมันคือ
เปิด
ลงมาอยู่ไหน มาจะเดินลงมา
แมวนะ
มา มา
จักไปเบิ่งเห็ดปวกหั่นเด้ เดี๋ยวรอลุ้นอันของเบาหมี เบากี้เราไปใส่ตุ่มกุ้งแล้วฝนตก
เขาเยอะกุ้งเนี่ย
เนาะ ถ้ามันกุ้งหลายมันเข้าอยู่ดอก ของปลาซิวลงเห็นบ่นะ อุ้ย วุดวัดวุดวัด ประมาณอีกจักหน่อย นี่ นี่ นี่อันโตควงน้ำนี่ นี่ปลาซิวได้นี่ เห็นบ่นี่ วุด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 
โอ้ โอ้ ลงเลยบาดนี้พี่น้อง
ปลาลง ปลาลง ปลา ปลา ไปไหนพ่อ นี่มันไหลลงตามทางน้ำ นี่
ตรงทางมันลง
มันสักกะดิดไปแฮะ
มันจังอันนั้น
นี่เห็นบ่
โอ้ย หอมผักกะแยงหมกปลาซิวแล้ว
เอาไหม สิเมื่ออัน อยู่เถียงมีบ่
มีเลยเก็บ หาเก็บบ่งาม
เพราะว่าได้กำประมาณกำหนึ่ง เดี๋ยวสวยๆ ลงมายามใหม่เนาะ
เมื่อคืนเอาขึ้นไป
ได้แนวกินเช้าแล้วเนาะ ปลาซิวกำหนึ่ง อุใส่ผักขะแยง ใบเขาพอดีแซ่บ ใบเขาฮ้อนๆ นะทุกคน สั่นกะต้มส้มปลาค่อใส่ผักขะแยงเนาะ
ต้มส้มแล้วกินไป กบก็บ่ได้นะแต่กบ
พอดีได้พอต้มพอป่นอยู่ ยามเทื่อหนึ่งกะ ของแนวว่านะบ่าวเฮาก็ยามไปตอนประมาณ 4 โมงเช้าบ่ 4-5 โมงเช้า เราเลย อันก่อนเราไปยามเบ็ด ส่ำถือว่าลงไวอยู่เด้ โอเคจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซุมเฮาสิพากันขึ้นเมือแล้ว คลิปนี้สวรรค์ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า มายามโต่งรอบเช้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสวย ปลาซิวมันกำลังอยากลงเนาะพี่น้อง หาเบิ่งมันสิลงหลายบ่ ตอนสวยๆ จักหน่อยนี่ แต่ว่าน้ำมันก็ถือว่าไหลแฮงอยู่ส่ำนี่ คันเทียบใส่ฝนตกแต่คืนเด้ ตอนนี้มันลงปอยๆ สิบ่ได้พากันยกครัวมาเฝ้าโต่งอีกบ่